สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนค่ะ วันนี้อากาศดีๆไม่มีแดดนะคะพ่อใหญ่พาลำดวนไปเดินเล่นกันนะคะ ไปไสนอนะคะ ตามไปเบิ่งนะคะ ไปทางนี้สงสัยจะเป็นป่าไผ่ละเด้อนะคะ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ต้องตามไปดูกันนะคะ เอาแวะแวะแวะ โอ้ตรงนี้มีต้นไผ่เล็กๆนะคะ ตรงนี้มีต้นไผ่เล็กๆ พูนไปทางพูนพูนโอ้ยเหียนขนาดนี้ก็มากินของเขาเหียนเบิดนะคะ เหียนเมิดเกิดบ่ทันแล้วเอา <laughs> อิ๊วมีหน่อไม้ไหมวันนี้ไม่มีไม่มีหน่อไม้แล้วนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าฝนทิ้งช่วงมานานหลาย หลายวันแล้ว ฝนทิ้งช่วงมานานหลายวันแล้ว นู่นไปแล้วตั้งหน้าตั้งตาดิ่งดิ่งดิ่งไปแล้วไม่รอรี่เลย ดึงเอาดึงเอานะคะอย่างเมามัน ยังไงจะไปทางไหนจะกลับแล้วเหรอโอ้เห็นน้องแป้งอยู่ทางนู้น เอาลองชิมลองชิมที่ย่านั้นกินไหม อ้าวดมดูเฉยๆ ถ้ามาตรงนี้ก็คือตั้งหน้าตั้งตากินแต่ใบไผ่ อ้าว โอ้ย ขยับมาขยับมาเรื่อยๆแล้วนะคะ <laughs> ขยับมาใกล้เรื่อยๆแล้ว ไปทางนู้นไหมดวน ตรงนี้ของเขาจะเตียนหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย มีต้นข่อยด้วยไม่กินเหรอต้นข่อย โอ้ยบึดจำบึดจำบึดจำบึดไอ้บึดจำบึดจำบึดจำบึดอ้าวเด้งเด้ง โอ้ยดึงยากจัง มามา ไปบอไปทางผุนบอ หนูชอบตัวนี้ หรือว่าชอบตัวนี้ต้นเดียว ชอบตัวนี้ ดวนบอกหนูชอบต้นนี้ เออเออเออโอ้ย <laughs> ทำร้ายร่างกายนี่ โดยทางอ้อมนี่ ปาดวันนี้สร้างทำลายควานเราเด้อบัดนี้ ทำลายโดยเอากิ่งไผ่มาจิ้ม ดวนบอกดวนไม่ได้ตั้งใจ ดวนแต่ข้างหน้ามีกอใหญ่นะ เออเออเออจิ้มตาดิ มามามา กอนี่มันเตียนแล้ว กินทุกวันกินแต่กอเดิมๆเนาะ โอ้ยได้นอใหม่ นอมันยาวแล้ว ดังแกระ ดวนมาแม่อยู่นี่มันหนาเด้ ก้อนนั้นมันเตียนหมดแล้วมาเร็วมาเร็ว อุ๊ยอย่าหักของเขา เขาให้กินนั่นดีแล้วยังไปหักของเขาอยู่ โอ้มันมีหน่อไม้ที่สูงสูง ล้นแล้ว เอาคือดื้อแท้คือมักแต่กอเดียวแท้ มากินกอนี้แม่กอนี้ยังหนาแม่ มา ชอบ ชอบแต่กอเดียวกอเดิมเอามาตีล่ะ กอนี้ยังหนานะคะ กองนี้ยังหนากอนี้ยังหนา กอนี้ยังใบยังแบบยังหนาเลย ใบอย่างหนาเลยมาเร็วๆมีหน่อใหม่น้ำนี่ กินบ่นี่ ดวนอันนี้มีหน่อใหม่น้ำเดดวน ยังยังไม่จบโอ้หักไม่ได้ กัดเข้าไปทั้งกิ่งเลย <laughs> หักบ่ได้กัดให้ขาดไปเลยดวนบอก ดื้ออีดีคือสิมากกอนี่ค่ะ สงสัยชอบกอนี้นะคะเตียนหมดแล้วไปกลับกันเถอะ ร้อนแล้ว อย่ากลับทางนั้นอย่าน้ำบักจับอย่าไป ถอยมา กดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพังลำดวนด้วยนะคะช่องช้างตกงานที่พัทยานะคะ บ่ได้ดอกต้องกลับบ้านแล้วค่ะถ้าบ่กลับนี่กอนี่ หมดแท้ๆนะคะ หมดแน่เลยกอนี้นะคะกลับบ้านกลับบ้านกันเร็วด่วน